อ่านั่นแหละทาหน้าทาหลังให้ทั่วครับ อ่าล้างบล็อกเนี่ยเขาเรียกล้างบล็อกนะครับ การนำผ้าสกรีนมาล้างใหม่ จริงๆต้องด้านหน้าก่อน เราเวลาเราคว่ำเราจะได้วางซ้อนกันแล้วก็เอามาทาเอามาวาง มันจะได้น้ำเขาเรียกอะไรอ่ะ มันจะได้ไม่ไหลหนีเออว่าพี่ยังพูดตกภาษาอีสานด้วยนะ
หนูว่าเราคุยอีสานกันเหนื่อย
อ้าวคนอีสานเหรอ คนจังหวัดอะไรอ่ะ
หนองบัว
โอ้ยเจ้าก็บอกข่อยว่าเจ้าคนอีสานเนาะ อ่า วางสอนกันไว้เลยสอนกันไม่สอนกันไว้เลย อ่าเอาน้ำยามาทาใหม่น้ำยามาทาอีกรอบหนึ่งเออเอาไฮเตอร์มาทาอีกรอบหนึ่งครับ นั่นแหละ ทาขอบด้วยขอบด้วยขอบไม้ขอบไม้ขอบไม้เออให้มันละลายหน่อย อ่านั่นแหละขอบไม้ครับ เออ อ่าแล้วป๊อกกี้ฉีดนิดนึงอ่าป๊อกกี้ฉีดละลาย เออฉีดเข้าไปเออนั่นแหละคาเอนจินตัวละลายสี อ่ะทาไป ไปยังไงมายังไงมันได้มาอยู่สุพรรณบุรี ฮะ
ลุงเราเป็นคนสุพรรณ
อ๋อ
พอพอใหญ่
อ๋อ
เป็นคนสุพรรณ
น้องบัวลำพูแยกมาจากจังหวัดอุบล
อุดร
อุดร เอาพี่สาวก็คุยอีสานได้สิ
ได้
เอาเพิ่นคือบอกไทยกับข่อยวะ
แต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยเว้า
อ๋อ แต่ว่าอีสานหูเรื่องอ๋อ อ่าความหน้าลง เออนั่นแหละ เสร็จแล้วก็แช่ไว้ประมาณสักสิบนาทีเดี๋ยวพี่จะพาฉีดออกนะครับ